วันนี้จะมาพูดถึงความขายหน้าของข้างบ้าน ที่ตอนนี้พยายามจะเอาทุกอย่างของไทย แล้วบอกว่าตัวเองเป็นต้นตำรับ มีหลายประเด็นที่กัมพูชาได้ยื่นเสนอต่อ UNESCO แต่ถูกปัดตก หรือไม่ได้รับการขึ้นทะเบียนโดยตรงจาก UNESCO หรือเกิดข้อโต้แย้ง หรือการปฏิเสธจากฝ่ายอื่น มันหลายอย่างเลยนะคะ มาดูกันเรียงไปทีละอย่าง 1. ขนมจีนนมบันจ๊อก นมบันช็อก 1. ขนมจีน กัมพูชาได้ยื่นเสนอนมบันจ๊อก หรือขนมจีนของตน เพื่อขึ้นทะเบียนเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมกับ UNESCO ตั้งแต่ปี 2021 มีรายงานว่า UNESCO ได้ปฏิเสธการอนุมัติมาโดยตลอดเป็นเวลา 3 ปี และในที่สุด รายชื่อของขนมจีนกัมพูชา ก็หายไปจากบัญชีรายชื่อเบื้องต้น หรือ Tentative List ของ UNESCO ในส่วนของมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมณต้นปี 2023 2. ชุดแต่งงานกัมพูชาที่มีประเด็นเรื่องชุดไทย มีข่าวลือในสื่อสังคมออนไลน์ ว่ากัมพูชาได้ยื่นขอขึ้นทะเบียนชุดแต่งงานกัมพูชา ซึ่งมีการสอดไส้ชุดไทยเข้าไปด้วย อย่างไรก็ตามทางกระทรวงวัฒนธรรมของไทย ได้ออกมายืนยันว่าไม่เป็นความจริง และ UNESCO ได้แจ้งยืนยันว่ารายการที่ไทยเสนอ คือชุดไทย ความรู้ งานช่างฝีมือ และแนวปฏิบัติการแต่งกายชุดไทยประจำชาติ ซึ่งจะถูกพิจารณาในปี 2566 และกัมพูชาก็อ้างว่าไม่ได้สอดไส้ชุดไทยเข้ามาในการเสนอชุดแต่งงานของตัวเอง 3. วรรณกรรมไทย 22 ชิ้น ที่กัมพูชาอ้างสิทธิ์ มีประเด็นร้อนในสื่อสังคมออนไลน์และสื่อข่าว ว่ากัมพูชาได้อ้างสิทธิ์วรรณกรรมไทย 22 ชิ้น เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของตนกับ UNESCO ทางกระทรวงวัฒนธรรมของไทย ได้ออกมาปฏิเสธอย่างชัดเจนว่าไม่เป็นความจริง โดยชี้แจงว่า กัมพูชาไม่ได้ยื่นเสนอผลงานวรรณกรรมไทยเพื่อขึ้นทะเบียนใด ๆ และตามอนุสัญญาว่าด้วยการสงวนรักษามรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ คศ 2003 วรรณกรรมหรือ Literature ไม่จัดเป็นสาขาที่สามารถเสนอขึ้นทะเบียนโดยตรงได้ แต่ว่าสิ่งที่กัมพูชาขึ้นทะเบียนคือ การแสดงละครรำแบบเขมร The Royal Ballet of Cambodia ซึ่ง UNESCO ได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมแล้วในปี 2003 4. การก่อสร้างวัดภูมอนฟ้าในประเทศไทย ประเด็นลอกเลียนแบบนครวัด กัมพูชาได้ยื่นเรื่องต่อคณะกรรมการมรดกโลกของ UNESCO ในการประชุมครั้งที่ 47 โดยกล่าวหาว่าการสร้างวัดภูมันฟ้าในจังหวัดบุรีรัมย์ประเทศไทย เป็นการลอกเลียนแบบปราสาทนครวัด ซึ่งเป็นมรดกโลกของกัมพูชา และเป็นการบ่อนทำลายคุณค่าสากลอันโดดเด่นของแหล่งมรดกโลก ไทยได้โต้แย้งข้อกล่าวหาดังกล่าว และคณะกรรมการส่วนใหญ่ของ UNESCO มองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ควรหารือในระดับทวิภาคี มากกว่าการนำมาถกเถียงในเวทีระหว่างประเทศ ทำให้กัมพูชาไม่ได้รับการสนับสนุนในประเด็นนี้จาก UNESCO โดยตรง 5. การย้ายถิ่นฐานประชาชนออกจากพื้นที่นครวัด UNESCO แสดงความกังวล ไม่ได้รับรองหรือสนับสนุน Amnesty International ได้รายงานว่า ทางการกัมพูชาได้บังคับย้ายประชาชนออกจากพื้นที่รอบๆปราสาทนครวัด ซึ่งเป็นแหล่งมรดกโลก
UNESCO ได้แสดงความกังวลอย่างยิ่งเกี่ยวกับข้อกล่าวหาเหล่านี้ และยืนยันว่า UNESCO ไม่ได้ร้องขอ สนับสนุน หรือมีส่วนร่วมในโครงการย้ายถิ่นฐานดังกล่าว และได้เรียกร้องให้กัมพูชาให้คำมั่นว่า จะไม่มีการบังคับย้ายถิ่นฐาน และให้เคารพสิทธิมนุษยชน ซึ่งล่าสุดแห่งความอับอายคือประเด็นการก่อสร้างวัดภูม่านฟ้าในประเทศไทยนี่แหละค่ะ จริงๆ มีรายละเอียดเยอะมากที่หลายคนอาจจะยังไม่ทราบ การอภิปรายเกี่ยวกับข้อถกเถียงเรื่องวัดภูม่านฟ้านั้น ในระหว่างการประชุมคณะกรรมการมรดกโลกของ UNESCO สมัยที่ 47 ในเดือนกรกฎาคม 2025 รัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมและวิจิตรศิลป์ของกัมพูชาได้ยื่นคำร้องกล่าวหาว่า วัดภูม่านฟ้าในประเทศไทย เป็นการลอกเลียนแบบที่ไม่ถูกต้องตามหลักจริยธรรม ของเมืองพระนครของกัมพูชา ซึ่งบ่อนทำลายคุณค่าโดดเด่นระดับโลกของแหล่งมรดกโลก และสร้างแบบอย่างที่เป็นอันตราย โดยเรียกร้องให้ UNESCO สอบสวน อย่างไรก็ตาม นี่เป็นข้อพิพาทหรือข้อกล่าวหาที่กัมพูชา เริ่มต้นขึ้นกับประเทศไทย เกี่ยวกับการลอกเลียนแบบที่ถูกกล่าวหา ไม่ใช่การเสนอชื่อที่กัมพูชายื่นเพื่อขึ้นทะเบียนแล้วถูกปฏิเสธ หรือเลื่อนการพิจารณา คณะผู้แทนกัมพูชาไม่ได้รับอนุญาตให้แสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมในประเด็นนี้ เนื่องจากคำแถลงของพวกเขาไม่สอดคล้องกับการหารือก่อนหน้านี้ และมีรายงานว่าไม่ได้รับการสนับสนุนจากประเทศอื่น ๆ เหตุการณ์วัดภูม่านฟ้า แสดงให้เห็นว่าเวทีของ UNESCO แม้จะอุทิศให้กับการอนุรักษ์วัฒนธรรม แต่ก็สามารถกลายเป็นสนามสำหรับความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ และข้อพิพาทเรื่องกรรมสิทธิ์ทางวัฒนธรรมได้ การที่กัมพูชาตอบสนองอย่างรุนแรงต่อการลอกเลียนแบบเมืองพระนครที่ถูกกล่าวหา ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญของมรดกของตน เน้นย้ำถึงความภาคภูมิใจในชาติ และคุณค่าทางเศรษฐกิจที่เกี่ยวข้องกับสถานะมรดกโลก การตัดสินใจของคณะกรรมการที่ไม่อนุญาตให้แสดงความคิดเห็นเพิ่มเติม และการขาดการสนับสนุนสำหรับข้อกล่าวหาของกัมพูชา แสดงให้เห็นว่า UNESCO ให้ความสำคัญกับระเบียบการเสนอชื่อ และการอนุรักษ์ที่กำหนดไว้ มากกว่าข้อกล่าวหาทางวัฒนธรรมทวิภาคี โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงกับการเสนอชื่อที่ระหว่างพิจารณา หรืออยู่นอกเหนืออำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการ สิ่งนี้เผยให้เห็นว่า การไม่ได้รับการยอมรับ หรือการขาดความคืบหน้าในการหารือของ UNESCO นั้น อาจเกิดจากปัจจัยที่นอกเหนือจากคุณค่าโดยแท้แห่งมรดกนั้นๆ ซึ่งรวมถึงข้อพิจารณาทางการทูต การปฏิบัติตามบรรทัดฐานทางขั้นตอน และฉันทานุมติทางการเมืองในหมู่รัฐสมาชิก นอกจากนี้ยังแสดงให้เห็นถึงความละเอียดอ่อนเกี่ยวกับการลอกเลียนแบบ หรือแรงบันดาลใจ เมื่อพูดถึงมรดกอันเป็นสัญลักษณ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับแหล่งเช่น เมืองพระนคร ซึ่งเขมรคิดไปเองว่าเป็นสัญลักษณ์ที่กำหนดอัตลักษณ์ของเขมร ส่วนอีกประเด็นที่ต่างชาติจับตาอย่างมากคือ รายงานของ Amnesty International และการตอบสนองของ UNESCO เกี่ยวกับการขับไล่ประชากรในเมืองเขตอังกอร์วัด ที่เน้นย้ำถึงความตึงเครียดและได้รับการตรวจสอบอย่างเข้มข้นมากขึ้น ระหว่างการอนุรักษ์มรดกและพันธกฎหมายด้านสิทธิมนุษยชน การยืนยันของทางการกัมพูชาว่าการขับไล่เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับสถานะ UNESCO ซึ่งขัดแย้งกับการปฏิเสธอย่างชัดเจนของ UNESCO และการเรียกร้องให้ปฏิบัติตามสิทธิมนุษยชน ชี้ให้เห็นถึงการตีความผิดหรือการใช้อาวุธของอำนาจหน้าที่ด้านมรดก เพื่อวัตถุประสงค์นโยบายภายในประเทศ สถานการณ์นี้แสดงให้เห็นว่าการขึ้นทะเบียนในบัญชีรายชื่อแหล่งมรดกโลก นอกจากจะมอบเกียรติและคุ้มครองแล้ว ยังนำมาซึ่งความรับผิดชอบที่ซับซ้อน เกี่ยวกับการบริหารจัดการชุมชนที่อาศัยอยู่ภายใน หรือรอบแหล่งนั้นๆด้วย การตรวจสอบอย่างต่อเนื่องชี้ให้เห็นว่า บทบาทของ UNESCO ไม่ได้นิ่งเฉย แต่เกี่ยวข้องกับการติดตาม และสนับสนุนการบริหารจัดการมรดกอย่างมีจริยธรรมอย่างต่อเนื่อง กรณีนี้บ่งชี้ว่า แม้จะได้รับการขึ้นทะเบียนที่ประสบความสำเร็จ แนวปฏิบัติในการบริหารจัดการมรดกของรัฐภาคี ก็อาจเผชิญกับการตรวจสอบจากนานาชาติอย่างมีนัยสำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเกี่ยวข้องกับประเด็นสิทธิมนุษยชน สิ่งนี้ชี้ให้เห็นถึงความคิดหวังที่เพิ่มมากขึ้น จากองค์กรระหว่างประเทศและภาคประชาสังคม ว่าการอนุรักษ์มรดกต้องดำเนินการในลักษณะที่เข้ากันได้กับสิทธิมนุษยชน และความล้มเหลวในเรื่องนี้อาจนำมาซึ่งความเสียหายต่อชื่อเสียง และการเรียกร้องให้มีการแก้ไข แม้ว่าจะไม่ส่งผลให้ถูกถอดถอนออกจากบัญชีรายชื่อก็ตาม สิ่งนี้เน้นย้ำถึงความจำเป็นในมีกระบอบการกำกับดูแลแบบบูรณาการ ที่สร้างความสมดุลระหว่างความจำเป็นในการอนุรักษ์ กับความรับผิดชอบทางสังคม